โอเคครับผมอยู่กับผมไม้ Channel อีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม ROV Thailand นะครับผมเป็นเซิร์ฟไทยจริงๆละ ก็ดาวน์โหลดกันได้แล้วนะครับผมขณะนี้เวลาก็ วันที่ 26 ทุ่มหนึ่งนะครับผมดาวน์โหลดกันได้แล้วนะครับผม แล้วพอเข้าเกมมามันก็จะเข้าสู่โหมดฝึกซ้อมให้เราซ้อมนู่นซ้อมเนี่ยแล้วก็ผมมาสะดุดตรงนี้นะครับผม กิจกรรมเติมเงินรับลิโป้เติมเพียง 20 บาท รับเทพสงครามลิโป้ทันทีโอ้โห คือแบบมันน่าสนใจมากนะครับ มันจะบอกเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น skill ประจำสัปดาห์นะครับผม ความตายก่อนที่เจ้าจะรู้ตัว ก็สัปดาห์นี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับโอเคระยะเวลา 26 ธันวาคมถึง 2 มกราคม เดี๋ยวเรารีบไปร้านค้ากันดีกว่าครับผม เดี๋ยวจะจัดลิโป้นะครับ กดเข้าไป แล้วก็กดเติมเงินนะครับ เป็นไงล่ะ จัดไปดิ ผม login โดย Garena นะครับ เดี๋ยวผมใช้ shell ใน Garena นะครับ เป็นการ เติม 70 เชล70 เชลนะครับ 50 บาทนะครับ 70 เชล ก็เติมไปครับ ฟึบ เป็นยังไง จัดต้องถือว่าจัดนะครับผม ไม่จัดไม่ได้ ไม่จัดมันอยู่ไม่ได้ ผมมี 75 เชลนะครับอ่ะ ซื้อไปครับผม คือผมเติมไว้ก่อนแล้วแหละ คือรู้ว่ามันไอเนี่ยมันจะมี <laughs> ก็โอเคครับผมก็ 50 บาทนะครับ ยินดีด้วยซื้อของคุณเสร็จสิ้นครับผม เสร็จสิ้นนะ เข้าแล้ว ฟึบ เรียบร้อย แล้ว ลิโป้ล่ะ ได้รับรางวัล กดนะครับผม อ๋อ เป็นไงล่ะ ลิโป้ไปดิ โอเคครับผม ตัวนี้ค่อนข้างโหดเลยนะ ทำเป็นเล่นไป นี่ลูโบลิโป้ก็ประมาณนั้นแหละครับผมชื่อ แล้วก็จะมีการแบบนี่ลดราคานะครับผม skin เป็นไงล่ะ ยังไม่มีในครอบครองด้วยต้องซื้อก่อน 18,000มีอะไรอีก รับฮีโร่อะไรเนี่ย รับฮีโร่3สายหลัก support อะไร แพ็คฮีโร่มือใหม่นะครับ อ๋อ จะเป็นแพ็คเป็นอะไรนะครับผม ก็เกมเปิดตัวมาเรียบร้อยแล้วครับสำหรับประเทศไทยเราสำหรับใครที่รอคอยอยู่ก็ไปโหลดกันมานะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิวอีกรอบนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นการรีวิวการซื้อลิโป้มาใช้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปเช็คในกระเป๋าต้องเปิดใช้หรือเปล่า อ๋อ ไม่ต้องเปิดนะ มันเปิดให้แล้วนะครับ มันก็จะอยู่ในคลังเราแล้วนะครับ นี่นะครับผม แล้วใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe Channel ผมนะครับ ฝากกดด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวจะเอาคลิปมาลง Channel นี้ ตลอดนะครับผมก็ลงทุกวันนะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผมสวัสดีครับ